ของนิติบุคคลที่ทำให้เป็นนี่โดยไม่รู้ตัวนะจ๊าคุณเปิดธุรกิจใหม่ๆแล้วคุณจะต้องไปทำในรูปของนิติบุคคลเพราะถ้าเราไม่มีความรู้กับมันเลยอะค่ะคุณจะต้องรู้เรื่องของการทำบินการสร้างค่าใช้จ่ายการมีค่าใช้จ่ายในแบบที่สปปรพปกรยอมรับพอคุณไม่รู้ในเรื่องของการที่จะเอาค่าใช้จ่ายที่เรามีเนี่ยมาทำปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็เหมือนว่าเราเองวันเนี้ยเราทิ้งเงินไปโดยที่เรายังไม่รู้เลยเวลาที่เราจดอะค่ะ ในการจดบริษัทคุณก็ต้องมาวางแผนมาก่อนที่คุณจะเป็นนิติบุคคลหลักนะคะในการวางแผนของคุณคุณต้องดูในเรื่องของรายได้เวลาคุณจดนิติบุคคลนะคุณอย่าไปเริ่มตุ้มตู้นะเพราะว่าคุณต้องมาดูว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นบุคคลคุณเสียภาษีเท่าไหร่พอคุณเสียภาษีเท่าไหร่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในอัตราภาษีที่คุณต้องเสียให้สรรพากรคืออย่างนี้เวลาเป็นบุคคลมันจะมีรายได้ทั้งปีของคุนะเว้ย ซึ่งมันมีทั้งหมด8ประเภทถูกไหมคะแต่เวลาคุณทําธุรกิจในรูปของบุคคลคุณหักค่าใช้จ่ายหักค่ารถยนต์แล้วเหลือเงินเน่ยเงินได้สุทธิเขาจะภาษากฎหมายมันจะบอกว่าเงินได้สุทธิจริงก็เงินที่อยู่เหลือ,อยูเหลือเท่าไหร่แล้วมันอยู่ในอันตราที่ต้องเสียภาษีให้กับสัรพกรเท่าไหร่นี่คือตัวกําหนดว่าอ,อ๋อถ้าวันนี้หักค่าใช้จ่ายหักค่ารถยนต์จากรายได้ของอยูทั้งหมดแล้วยูเหลือเงินได้แค่สามแสนไอ้สามแสนเธอเนี่ยเธอเสียภาษี5% 7,500บาทต่ถ้าสมมุติว่าวันี้ หกค่าใช้จ่ายหาก5รถยนต์ละ5ล้านะอาจารย์5ล้านเธอเสียภาษี30%อ้อย่างนี้คุณต้องเสียภาษีถึง1ล้าน2แส65,000เฮ้ย30%ถ้าอย่างนั้นนิติบุคคลมันคือทางเลือกที่ทําให้เธอเสียภาษีมากขึ้นป่าเพราะนิติบุคคลเสียภาษีมากสุดเพียงแค่20%นั่นคือหลักในการวางแผนภาษีแต่เวลาเราทำธุรกิจในรูปของบุคคลใช่ไหมบางกิจการสามารถเลือกได้ว่าเออจะเอาค่าใช้จ่ายแบบเหมาหรือแบบจริงคือแบบเหมาก็คือ60ข้อ เฮ้ย hey, แต่ต้นทุนคุณอะมันมากกว่า60อ่ะถ้าโบชันไม่มีเอกสารอะไรก็ได้แค่60เท่านาั้นน่ะแต่พอโอเคนะวันนี้ถ้าสมมติว่าคุณเป็นบุคคลคุณเริ่มเสียภาษีมาละที่30-35ขึ้น ในจติบุคคลมันก็20%นะมากสุดที่ต้องเสียภาษีให้สรรพากรมันก็กเป็นหนึ่งทางเลือกของเราเราไม่จําเป็นต้องไปเสียภาษีแพงๆถูกไหมแต่พอคุณมีความรู้ที่ถูกต้องอะ่ะคุณก็สามารถเอาไปช่วยนะคะคนที่คุณรักได้แล้วคุณก็เก็บกําไรไว้ดูแลคนที่คุณรักคุณก็แบ่งส่วนหนึ่งนะคะไม่เสียภาษีให้สรรพากรแต่เป็นการเสียภาษีที่คุณเต็มใจที่จะจา่าย